สวัสดีค่ะ Atomy Curator คิมรานาค่ะ ในยุคนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน ด้วยการบอกว่าให้ดูแลสุขภาพและสุขอนามัยให้ดีกันนะคะ ต่อให้จะไม่ได้ไปไหนก็ตาม แค่ในชั่วโมงหนึ่งเราก็อยากใช้น้ำล้างมือหลายๆรอบ ใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็จะมีหลายสถานการณ์ที่ทำได้ยาก เวลาล้างมือลำบากไม่มีอะไรจะสู้สิ่งนี้ได้เลยนั่นก็คือทิชชู่เปียกค่ะ เมื่อพูดถึงทิชชู่เปียก ฉันคิดว่ามันก็มีทิชชู่เปียกคุณภาพดีอยู่นะคะ ทิชชู่เปียกแค่หนึ่งแผ่น ถ้ามันหนาและเหนียวแข็งแรงแล้ว ก็จะใช้ได้ดี ถ้าเป็นทิชชู่ที่ผลิตโดยคำนึงและใส่ใจถึงสุขภาพของพวกเราก็คงจะดี ถ้าให้คนทั้งครอบครัวได้ใช้กัน ใช่ไหมคะ และมีทิชชู่ที่ทั้งครอบครัวสามารถใช้ได้อย่างวางใจอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ฉันได้เตรียม Atomy Wet Tissue ไว้แล้วค่ะ เพื่อดูแลสุขอนามัยและสุขภาพในทุกวัน ขอให้ทุกคนตั้งใจดูกันนะคะ Atomy Wet Tissue ผลิตในประเทศเกาหลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีทั้งหมด เจ็ดสิบ แผ่น โอ้โห ทั้งหนาและแน่นมากค่ะ แล้วในนี้ก็ยังมีสติกเกอร์ปิดไว้ ซึ่งช่วยให้ทิชชู่ไม่แห้งระเหยเวลาใช้ค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดที่ฉันชอบก็คือวัสดุนี้ ดูแผ่นที่ออกมาสิคะ โอ้โห ทั้งหนาเหนียวและแน่นค่ะ หนาขนาดมองไม่เห็นมือเลยละค่ะ คนที่เลือกทิชชู่เปียกเป็น เขาก็จะถามว่า หกสิบห้า จี เอส เอ็ม หรือเปล่า เป็นแบบถักกันน้ำหรือเปล่า เขาจะถามกันแบบนี้ค่ะ ที่พูดว่า หกสิบห้า จี เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม ที่ว่านี้คืออะไร มันคือหน่วยกรัมต่อตารางเมตรนั่นเองค่ะ เป็นหน่วยที่ใช้วัดผ้าขนหนูหรือพวกเสื้อผ้าค่ะ เวลาวัดความกว้างยาว หนึ่ง เมตร ได้ หกสิบห้า กรัมนั่นเองค่ะ อาจจะมีคนพูดว่าแล้วนี่มันสำคัญอะไร ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเราจะเจอ สามสิบ จี เอส เอ็ม สามสิบ กรัม ถ้าเป็น หกสิบห้า จี เอส เอ็ม จะถือว่าเป็นวัสดุระดับดีมาก เรียกได้ว่าเป็นวัสดุหนาแน่นสูงนั่นเองค่ะ แม้จะใช้แค่แผ่นเดียว แต่วัสดุเหนียวแน่น จึงสามารถใช้ได้หลายรอบ และยังผ่านการทดสอบจาก Intertek สถาบันรับรองความปลอดภัยระดับนานาชาติแล้วว่า ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง อ่า บางท่านอาจจะไม่คุ้นหูกับคำว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ใช่ค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่ากระตุ้นผิวต่ำ เพราะบางครั้งอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และประเภทของผิว ที่ทำให้รู้สึกกระตุ้นผิวบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนี้ คือใช้แล้วไม่ระคายเคืองเลยนั่นเอง มีค่าการกระตุ้นต่ำกว่าการใช้ผ้าฆ่าเชื้อซะอีก บอกได้เลยว่าทั้งครอบครัวใช้แล้วคือดีมากๆค่ะ ขึ้นชื่อว่าเวททิชชู่ น้ำที่ใช้ผลิตก็สำคัญมากเช่นกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ธุรกิจทิชชู่เปียกมีประเด็นเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ทำให้แม่ๆหรือแม่บ้านมาพิจารณาเรื่องนี้กันอย่างรอบคอบขึ้นมากๆเลยค่ะ Atomy Wet Tissue นั้นผลิตในประเทศเกาหลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำกลั่นบริสุทธิ์ ห้า ขั้นตอน เป็นน้ำสะอาดที่ผ่านการกรองด้วยเยื่อกรอง ระบบกรองน้ำ อาร์ โอ และฆ่าเชื้อ ยู วี แทบจะเทียบเท่ากับน้ำที่เราดื่มกันเลยละค่ะ ผ่านการตรวจสอบสารอันตราย เก้า ชนิด ผ่านการตรวจสอบจุลินทรีย์ทั้งแบคทีเรียทั่วไปและแบบเฉพาะด้วยกัน และยังผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดด้านฤทธิ์กรดด่างสีกลิ่น ส่วนประกอบและขนาดบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดค่ะ แล้วผลิตที่ไหนเหรอคะ ผลิตที่บริษัทที่ได้รับการรับรอง เอช เอ ซี ซี พี อย่างปลอดภัย วางใจได้เลยล่ะค่ะ หลายคนอาจคิดว่าตอนที่แพ็คลงกล่องอาจจะผ่านมือใครก็ได้ แต่นี่ผลิตด้วยระบบการผลิตแบบอัตโนมัติ สามารถรักษาสุขอนามัยและส่งตรงถึงบ้านคุณ อ้าว แล้วถ้ามีสารแปลกปลอมเปื้อนลงไปจะทำยังไง เรามีแม้กระทั่งระบบป้องกันการแทรกซึมของสารปนเปื้อนด้วยค่ะ ใส่ใจเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ คุณจะรู้เลยว่า Atomy Wet Tissue เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวจริงๆค่ะ และเมื่อใช้ Wet Tissue หนึ่งแผ่นในวันที่อากาศหนาวๆแบบนี้คงจะดีมากเลยนะคะ ถ้าระหว่างที่ใช้มันจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วย คงจะดีใช่ไหมล่ะคะ ในนี้มีน้ำมันดอกลาเวนเดอร์ค่ะ สารสกัดจากลาเวนเดอร์ที่ดื่มเป็นชา และดีต่อการปลอบประโลมผิว และยังมีสารสกัดจากใบว่านหางจระเข้ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอีกด้วย บอกได้เลยค่ะว่า Atomy ได้ผลิต Wet Tissue แต่ละแผ่นแต่ละแผ่นอย่างใส่ใจมากๆเลยล่ะค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเช็ดด้วยน้ำสะอาดได้ทุกที่ทุกเวลา Atomy Wet Tissue ที่จะดูแลทุกคนในครอบครัว ส่วนประกอบก็ดีมากๆค่ะ ในหนึ่งห่อมี เจ็ดสิบ แผ่นแน่นๆเลยค่ะ ซึ่งในกล่องมีทั้งหมด แปด ห่อด้วยกันค่ะ ในราคาเพียง ห้าร้อยแปดสิบ บาท เฉลี่ยราคาต่อหนึ่งห่อเพียง เจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นเองค่ะ และถ้าคิดราคาต่อแผ่นแล้ว แผ่นละ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห มันคุ้มมากกับการจ่ายนะคะเนี่ย และยังให้คุณมากกว่านั้นอีกค่ะ คือ พี วี อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามพัน พี วี ค่ะ คิดกันอยู่ใช่ไหมคะว่า Atomy Wet Tissue นี่ดีจริงๆเลย ได้ทั้งความสะอาดและได้ พี วี ไปด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ Atomy Wet Tissue คุ้มค่าคุ้มราคา ใช้แล้วยังได้ พี วี อีกด้วย โอเคกันเลยใช่ไหมล่ะคะ Atomy Wet Tissue ปริมาณอัดแน่นด้วยจำนวน เจ็ดสิบ แผ่นรวมทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ กรัม ถ้าใช้แล้วจะคิดเลยค่ะว่ามันคุ้มจริงๆ เป็นวัสดุหนาแน่นถึง หกสิบห้า จี เอส เอ็ม ผลิตแบบถัก ทำให้ผ้าละเอียดยิ่งเหนียวแน่นขึ้นไปอีก คงพยักหน้ากันใหญ่เลยใช่ไหมล่ะคะ และในนี้ยังมีน้ำมันจากดอกลาเวนเดอร์ และสารสกัดจากใบว่านหางจระเข้อีกด้วย คุณคงจะคิดเลยค่ะว่านี่คือทิชชู่เปียกที่เราตามหามานาน เวลาเดินทางไปข้างนอก เวลาทำงานที่ออฟฟิศในบ้านในครัว วางไว้ทุกซอกทุกมุมก็คงดีเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมยังมีขนาดพกพาอีกด้วยค่ะ พกไว้ในกระเป๋าไว้ในรถ ฉันคิดว่าลองพกไว้กับตัวก็คงจะดีเลยนะคะ ค่ะ มาดูแลครอบครัวให้ปลอดภัย ได้สุขภาพอย่างวางใจ ด้วย Atomy Wet Tissue กันดูนะคะ ฉัน Atomy Curator คิมรานาค่ะ